เอาละครับก็ขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่อง Sherlock Holmes ซีซั่นที่ 2 EP ที่ 1 ก่อนจะเข้าไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับแต่พร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย ต่อจากตอนที่แล้ว ตอนนี้โฮมกำลังจะโดนฆ่า เขาก็เลยตัดสินใจที่จะยิงระเบิดเพื่อจะมีโอกาสรอดมาบ้าง แล้วมันก็มีคนโทรมาหามอริอาตี้พอดี พอเขาได้คุยกับคนในโทรศัพท์ มอริอาตี้ก็เปลี่ยนใจไม่ฆ่าโฮมและโฮมกับวัตสันก็เลยรอดไปได้ แล้วทั้งสองคนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ วัตสันก็ยังคงเขียนบล็อกในเรื่องราวต่างๆที่เขาไปไขคดีมากับโฮม มันก็มีหลายคนเข้ามาอ่านในบล็อกอันนั้น พอมีเรื่องเดือดร้อนก็เลยมาขอให้โฮมช่วย แต่โฮมคิดว่ามันมีแต่เรื่องไร้สาระทั้งนั้น อย่างเช่นมีผู้ชายคนหนึ่งมาขอให้โฮมช่วย เพราะว่าเถ้ากระดูกหลังจากทำพิธีศพของผู้ชายคนนี้ เขารู้สึกว่าเถ้ากระดูกมันไม่ใช่ของคน ก็เลยมาขอให้โฮมช่วย แล้วก็อย่างเรื่องเด็ก2คนที่มาขอให้โฮมช่วย เพราะว่ามีคนไม่ให้ไปเจอศพของปู่ ก็เลยอยากให้โฮมช่วย แต่พอมีคดีไหนที่น่าสนใจ โฮมเขาก็รับทำ จนตอนนี้โฮมกับวัตสันมีคนเริ่มรู้จักมากขึ้น จนมีนักข่าวมาตามทำข่าว แล้วมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขามาขอให้โฮมช่วยทำคดีเหมือนกัน ย้อนกลับไป 14 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ผู้ชายที่มาขอให้โฮมช่วยทำคดี รถของเขาเนี่ยเสียอยู่ข้างทาง เขาก็ลองหาทางซ่อมรถเอง แล้วตรงบริเวณป่า มันก็มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ พอเขาซ่อมรถไปเรื่อยๆ แล้วเหมือนเครื่องยนต์ของเขาระเบิดมันก็มีเสียงดังมาก พอเขาหันกลับไปมองผู้ชายที่ยืนอยู่ในป่า อยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็ล้มลง ก็เลยกล่าวว่าจะเข้าไปดูเผื่อว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า แต่พอเจออีกทีก็เป็นศพไปซะแล้ว โฮมก็สนใจคดีนี้ แต่ว่าเขาก็ส่งวัตสันไปแทน แล้วให้คุยกับเขาผ่านวิดีโอคอล พอมาถึงที่เกิดเหตุ วัตสันก็เล่าคร่าวๆว่าผู้ชายที่ตายเนี่ยไม่ได้โดนยิง แต่ว่าโดนของแข็งอย่างหนึ่งฟาดเข้าที่หัว โดนแค่ทีเดียวก็ตายเลย แต่ว่าไอ้ของแข็งที่ว่ามันไม่อยู่ที่นี่แล้ว พอกำลังคุยเรื่องคดีไปได้สักพัก มันก็มีคนกลุ่มหนึ่งมารับตัวโฮม จะพาเขาไปที่ที่หนึ่ง ส่วนทางวัตสันเองก็เหมือนกัน เขาก็โดนพาตัวไปด้วยเหมือนกัน และกลุ่มคนพวกนี้ก็บอกให้โฮมใส่เสื้อผ้าซะก่อน เพราะไอ้ที่ที่เราจะไปเนี่ยมันค่อนข้างเป็นทางการอยู่เหมือนกัน โฮมสังเกตจากการแต่งตัวของคนพวกนี้ สูทราคา 700 ปอนด์ ไม่มีอาวุธแถมเล็บสวย ทั้งท่าทางการยืน พวกนี้ทำงานในที่ร่ม มีขนหมาตัวเล็กติดอยู่ที่กางเกง โฮมก็รู้ตัวแล้วว่าตัวเองต้องไปที่ไหน แล้วที่ที่พวกเขาไปก็คือวังเบอร์มิงแฮม ราชวังของอังกฤษ แล้วโฮมเนี่ยมันก็ยังไม่ใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิม วัตสันก็ถามว่าเอ๊ะนี่ใส่กางเกงในหรือเปล่า โฮมบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ใส่ ทั้งคู่ก็ขำ ไมครอฟเดินมาบอกว่าให้ทั้งสองคนเนี่ยช่วยสงบสติอารมณ์กันหน่อย และทีนี้โฮมมึงก็ช่วยใส่เสื้อผ้าด้วย เดี๋ยวเขาจะพาไปเจอลูกค้า แล้วผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าแฮร์รี่ เป็นลูกน้องของคนที่จะจ้างโฮมทำงาน แต่เขายังไม่ยอมบอกว่านายจ้างของเขาเป็นใคร โฮมเลยบอกว่าเขาไม่รับทำคดี ถ้าไม่ยอมบอกชื่อคนจ้างมา ผมต้องการให้แค่คดีเนี่ยที่มันเป็นปริศนาก็พอ ไม่อยากให้คนจ้างมาเป็นปริศนาด้วย ไมครอฟเข้ามาเบรกไว้ก่อน โฮมเข้ามาที่นี่ยังจะถามอีกว่าลูกค้าเป็นใคร แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ช่วยใส่เสื้อผ้าก่อน แล้วเขาก็ยอมใส่เสื้อผ้า แฮร์รี่เริ่มอธิบายว่านายจ้างของเขามีปัญหาอย่างหนึ่ง ทีนี้ก็เลยนึกถึงชื่อของโฮมขึ้นมา โฮมบอกว่าแล้วทำไมไม่ให้พวกตำรวจทำอ่ะ พวกคุณมีหน่วยตำรวจลับในสังกัดตั้งหลายหน่วย แฮร์รี่บอกว่าเรื่องนั้นมันก็จริง แต่นี่มันเป็นเรื่องความมั่นคงระดับสุดยอด แล้วก็ความเชื่อใจด้วย ที่พวกเราไม่เชื่อใจหน่วยลับเพราะว่าพวกนั้นทำงานด้วยเงิน แต่ว่าโฮมเนี่ยไม่เอาค่าจ้าง ทีนี้ก็เข้าเรื่องเลย ไมครอฟเอารูปผู้หญิงคนหนึ่งมาให้ดู แล้วบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นตัวการทำเรื่องอื้อฉาวทางการเมืองหลายครั้งมากแล้วล่าสุดเธอเพิ่งพังชีวิตการแต่งงานของนักประพันธ์ชื่อดังด้วยการเป็นชู้ทั้งสามีแล้วก็ภรรยาพร้อมกันผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าไอรีนแอดเลอร์ในวงการของเธอเนี่ยเรียกเธอว่านางพญาก็คือเรื่องเซ็กนั่นแหละเธอก็มีการให้บริการพวกนี้ให้กับลูกค้าที่มีความต้องการที่ชอบแนวซาดิสแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายหนักและนี่ก็คือเว็บของเธอและตอนนี้ทางไอรีนมันก็มีคนมาติดต่อให้เธอจัดการกับโฮมเหมือนกันโฮมได้ฟังเรื่องคร่าวๆเขาเดาว่าไอรีนน่าจะมีรูปน่าอายของใครบางคนอยู่ใช่ไหมรูปนั้นเป็นรูปของใครเฮนรี่บอกได้แค่ว่าคนในรูปเป็นคนสำคัญของเจ้านายของเขาเขาบอกได้แค่นี้แหละโฮมเขาไม่สนใจคดีแบบนี้แค่จ่ายเงินไปก็น่าจะจบนี่มันก็แค่การถ่ายรูปแบล็กเมล์กันเฉยๆไมคอฟบอกว่าไอรีนไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยเธอมีการติดต่อเข้ามาแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาเงินหรืออะไรทั้งนั้นผมก็เลยเริ่มสนใจคดีนี้ขึ้นมาบ้างเพราะว่าผู้หญิงที่ชื่อไอรีนเธอกำลังมีอำนาจต่อรองกับตระกูลที่มีอำนาจที่สุดในอังกฤษเธอจะต่อรองเรื่องอะไรกันแน่โฮมบอกว่าให้ส่งรายละเอียดทั้งหมดมาให้เขาและเดี๋ยววันนี้จะเอารูปมาให้เลยเฮนรี่บอกว่าหวังว่าโฮมเนี่ยจะเก่งอย่างที่คุยไว้พอโฮมได้ยินคนดูถูกแบบนี้เขาก็เริ่มวิเคราะห์เฮนรี่ทันทีดูจากหน้าแล้วเป็นคนรักหมามีความสามารถขี่ม้าตื่นเช้าดูมีความสุขเป็นคุณพ่อดีเด่นไม่สูบบุหรี่แต่โฮมบอกว่าขอยืมไฟแช็กหน่อยเฮนรี่ก็บอกว่าเขาไม่สูบบุหรี่โฮมบอกว่าเรื่องนั้นน่ะเขารู้อยู่แล้วแต่จะขอไฟแช็กของเจ้านายคุณเฮนรี่บอกว่าเราพยายามปิดเรื่องนี้ไม่ให้คนทั่วไปรู้แต่คุณรู้ได้ไงโฮมบอกว่าก็เขาไม่ใช่คนทั่วไปไงวสันต์ก็ขอโทษแทนโฮมมันถ่อมตัวที่สุดได้เท่านี้แหละอย่าถือสากันเลยพอขึ้นรถมาได้วสันต์ก็ถามว่านี่รู้ได้ไงว่าเจ้านายของเฮนรี่สูบบุหรี่โฮมก็โชว์ให้ดูนี่ไงที่เขี่ยบุหรี่แอบขโมยมาทางโฮมก็กลับมาบ้านเตรียมตัวที่จะไปเจอกับไอรีนส่วนทางไอรีนเองก็รู้ว่าโฮมจะมาหาเธอก็เตรียมชุดที่จะเจอกับโฮมเหมือนกันสุดท้ายโฮมก็ใส่ชุดเดิมเขาก็บอกให้แท็กซี่เนี่ยจอดแถวนี้แหละพอลงมาจากรถโฮมบอกให้วัตสันต่อยหน้าเขาเลยวัตสันก็เฮ้ยมันจะดีแล้วถึงปากมึงจะน่าต่อยก็เถอะโฮมเห็นว่าวัตสันไม่กล้าต่อยสักทีเขาก็เลยต่อยวัตสันแทนวัตสันก็เอาคืนนี่แต่ดูเหมือนวัตสันมันจะเก็บกดมานานโฮมก็บอกว่าพอได้แล้วนี่กูจะตายอยู่แล้วเนี่ยที่หน้าบ้านของไอรีนโฮมมากดกิ่งเรียกลูกน้องของไอรีนออกมาต้อนรับไว้ก่อนโฮมก็อ้างว่าเขาเนี่ยโดนปล้นโดนทำร้ายมาก็เลยอยากจะมาขอหลบในบ้านสักหน่อยถ้าตำรวจมาแล้วเดี๋ยวจะออกไปตอนนี้เขากลัวมากเลยลูกน้องของไอรีนก็เล่นตามน้ำเธอก็ปล่อยให้โฮมมานั่งรอในบ้านก่อนสักพักไอรีนก็ออกมาต้อนรับโฮมก็อึ้งนี่เลือกชุดตั้งนานได้ชุดนี้เลยเนี่ยไอรีนบอกว่านี่อึ้งจนลืมชื่อปลอมที่จะมาแนะนำตัวเลยเหรอวสันต์เดินเข้ามาพอดีเขาก็โอ้โหอะไรครับเนี่ยโฮมเริ่มวิเคราะห์ไอรีนแต่ว่าวิเคราะห์อะไรไม่ได้เลยเขาก็คิดว่ามันแปลกๆนี่เรดาร์เขาเสียหรือเปล่าแต่พอหันไปมองวสันต์ก็ยังมองออกนี่หว่าหันกลับมามองที่ไอรีนอีกรอบเหมือนเดิมวิเคราะห์อะไรไม่ได้เลยวัสันก็บอกว่าอย่างน้อยคุณก็ช่วยใส่เสื้อผ้าหน่อยเถอะมันเต็มตาซะเหลือเกินโฮมก็เลยถอดเสื้อของเขาไปให้ใส่เธอก็ถามเรื่องคดีที่โฮมทำค้างอยู่ไอคดีที่มันมีคนตายในป่านี่มันเพราะอะไรเขาตายได้ไงโฮมเขาบอกว่าเขามาที่นี่ไม่ใช่เพราะเรื่องนี้สักหน่อยไอรีนบอกว่าเธอรู้ว่าโฮมเนี่ยจะมาเอารูปถ่ายแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนทีนี้เรามาคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าวัสันถามว่าไอคดีเรื่องนั้นมันยังไม่ออกข่าวนี่เธอรู้ได้ไงไอรีนบอกว่าเธอรู้จักตำรวจเยอะโฮมเขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าผู้ชายที่เดินอยู่ในป่าตายมันไม่ใช่การฆ่าเธอก็ถามว่ารู้ได้ไงโฮมรู้เพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็รู้อีกว่ารูปถ่ายที่เขาต้องการจะมาเอามันอยู่ในห้องนี้เขาก็เลยให้วสันต์ช่วยเฝ้าประตูให้หน่อยอย่าให้ใครเข้ามาจากนั้นโฮมเริ่มอธิบายให้ฟังมีผู้ชายยืนอยู่กลางป่าหนึ่งคน แล้วก็ผู้ชายที่อยู่ในรถหนึ่งคัน คนขับพยายามจะซ่อมรถยนต์ที่มันเสียแต่ซ่อมไม่ได้ ส่วนนักเดินป่าก็กำลังมองท้องฟ้า และเขามองอะไรอยู่ มองนกหรือเปล่า ลองคิดซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันกำลังจะเกิดเสียงระเบิดที่รถ พอโฮมกำลังเล่า มันมีเสียงสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น ก็เป็นฝีมือของวัตสัน ไอรีนเธอก็หันไปมองตรงกรอบรูปทันที โฮมก็เลยรู้ว่ามันต้องมีรูปภาพซ่อนอยู่แถวนั้นแน่นอน คนเราเนี่ยเวลาที่มันเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น คนก็มักจะหันไปมองสิ่งสำคัญก่อน งั้นแสดงว่ารูปมันอยู่ในนี้แหละ ตอนนี้มันก็มีคนกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาที่บ้านของไอรีน ทางโฮมก็มาดูตู้เซฟ ตู้เซฟนี้เป็นเลขรหัส 6 หลัก รหัสเลขตัวแรกก็คือเลข 3 เพราะว่าดูความมันจากนิ้วมือ มันจะติดตัวเลขตัวแรกที่กดมากที่สุด แต่ว่าเลขอื่นเรียงลำดับไม่ได้เลย ดูจากตัวเลขแล้วมันไม่น่าใช่เลขวันเกิดแน่นอน ไอรีนก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยบอกรหัสกับโฮมไปแล้วทำไมยังไม่รู้อีก กลุ่มคนแปลกหน้าก็บุกเข้ามาที่ห้อง เขาก็สั่งให้โฮมเปิดตู้เซฟนั้นซะ พวกเราได้ยินแล้วว่าเธอเป็นคนบอกรหัสให้กับนายไปแล้ว โฮมก็เอานี่พวกคุณเป็นคนอเมริกัน แล้วมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วย วสันต์ก็เลยบอกว่า แล้วทำไมไม่ให้ผู้หญิงคนนี้เปิดเอง ในเมื่อเธอก็รู้รหัส ไอ้พวกคนแปลกหน้าบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าเธอเองก็รู้รหัสที่จะเรียกตำรวจมาที่นี่ด้วยเหมือนกัน และเขาจะนับ1ถึง3ถ้าไม่เปิดตู้เซฟเขาจะยิงวสันต์ทิ้ง โฮมก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้รหัส แต่พวกนี้ก็ไม่ฟังเขาก็นับ1ถึง3โฮมคิดอยู่แป๊บเดียวก็นึกออกเลยว่ารหัสอะไร รหัสก็คือ 322434 แล้วก็เปิดได้ด้วย ก่อนจะเปิดก็หันไปมองไอรีน โฮมคิดว่าข้างในมันต้องมีอะไรอยู่แน่ๆ พอเปิดตู้เซฟมาข้างในตู้เซฟมันมีปืน ปืนอันนี้มันก็ลั่นไปโดนคนแปลกหน้า แล้วทั้ง3คนก็แย่งปืนมาได้ ไอรีนไปดูที่เซฟ ของที่เธอซ่อนไว้มันไม่อยู่แล้ววสันต์ถามโฮมว่านี่เราจะเรียกตำรวจมาดีไหมโฮมบอกว่าแน่นอนมันควรเรียกตำรวจมาอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาเรียกให้ มันก็ยิงปืนขึ้นฟ้า รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตำรวจก็มา แล้วของที่ไอรีนหาอยู่มันอยู่ที่โฮม แต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันมีรหัสอยู่ แล้วรูปทั้งหมดมันก็น่าจะอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้ด้วย แล้วดูจากสถานการณ์เมื่อกี้ ในมือถืออันนี้มันไม่น่าจะมีแค่รูปถ่ายอย่างเดียว มันน่าจะมีข้อมูลสำคัญอย่างอื่นอยู่ด้วย ไอรีนก็อยากจะขอคืน เพราะว่าสิ่งนี้มันจะช่วยปกป้องเธอได้ โฮมไม่ให้ เธอก็เอายามาฉีดให้โฮม เขาก็เลยมึน พอวสันต์เข้ามาอีกทีก็เห็นโฮมร่วงไปแล้ว ก่อนจะไปไอรีนบอกว่าโฮมจะหลับไปแค่สัก 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นแหละ ตอนแรกก่อนจะไปเธอก็คิดว่าโฮมมันจะไม่มองผู้หญิง แต่ว่ารหัสเซฟของเธอก็คือสัดส่วนของเธอเอง ทางโฮมเขาก็สลบแล้วก็ฝันถึงเรื่องคดีต่อ ตอนนี้ท่อรถกำลังจะระเบิด ส่วนนักเดินป่าคนนี้ก็กำลังมองอะไรอยู่บนท้องฟ้าก็ไม่รู้ แต่มันน่าจะไม่ใช่นก เขากำลังมองอย่างอื่นที่มันบินอยู่ พอท่อรถระเบิดดังเขาก็เลยหันไปดู จากนั้นก็โดนของแข็งบางอย่างกระแทกเข้าที่หัว ส่วนคนขับก็เพิ่งจะเงยหน้าขึ้นมา หันมาอีกทีนักเดินป่าก็ตายไปแล้ว และไอ้ของแข็งที่มันฆ่านักเดินป่า มันก็ไหลไปตามแม่น้ำเรียบร้อย แล้วไอ้สิ่งที่ฆ่านักเดินป่าก็คือบูมแมลง จากนั้นโฮมก็ตื่น พอเขาตื่นมาเขาก็ถามถึงไอรีน วสันต์บอกว่าเธอหนีไปแล้ว ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไม่มีใครเห็นเธอเลย เขาก็บอกให้โฮมนอนก่อน สักพักมันก็มีเสียงข้อความเข้า เสียงมันก็ประมาณนี้ ไอรีนเป็นคนส่งข้อความมา บอกว่าจนกว่าจะได้เจอกันอีก พอตอนเช้าไมคอฟมาหาโฮม จะมาถามเรื่องรูปถ่ายที่ให้โฮมไปเอามาว่าได้มาหรือเปล่า โฮมบอกว่าเอามาไม่ได้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกรูปถ่ายอยู่ปกติดี ไมคอฟก็บอกว่ามันจะปกติได้ไง ตอนนี้รูปถ่ายมันยังอยู่ในมือของผู้หญิงขายเซ็กที่หนีคดีอยู่เลย โฮมบอกให้ช่างเรื่องนั้นเถอะ เธอไม่ได้ขู่เอาเงิน เธอต้องการแค่ป้องกันตัว แล้วมันก็มีเสียงข้อความเข้าเสียงเดิมเลย ไอรีนเป็นคนส่งข้อความมาหาโฮมพิมพ์มาบอกว่าอรุณสวัสดิ์โฮมแล้วไอ้นักฆ่าที่บุกมาที่บ้านของไอรีนมันเป็นนักฆ่าของ CIA เล่นซะพวกเราเกือบตายกันหมดสักพักมันก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาไมคอฟเขาก็เลยขอตัวไปรับสักหน่อยวสันต์ที่คาใจนี่ถามจริงทำไมเสียงของโทรศัพท์นายมันดังแบบนั้นโฮมบอกว่าอ๋อมันมีคนแอบเอาโทรศัพท์ของเขาไปเปลี่ยนเสียงไงวสันต์ก็คาใจแล้วใครที่มันจะเอาโทรศัพท์ของโฮมไปเล่นโฮมก็ไม่ตอบปล่อยให้คิดเอาเองพอไมคอฟคุยโทรศัพท์เสร็จโฮมถามว่าในโทรศัพท์นั้นมันมีอะไรอีกนอกจากรูปโป๊ไม่งั้นพวกอเมริกันก็คงไม่สนใจขนาดนั้นไมคอฟบอกว่าให้เลิกสนใจเรื่องไอรีนได้แล้วเพราะว่าตอนนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับโฮมอีกแล้วแล้ววันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสทุกคนมาร่วมฉลองกันในวันคริสต์มาสไอรีนเธอก็ส่งข้อความมาหาโฮมบอกว่าบนแท่นเตาผิงวสันต์ได้ยินเสียงข้อความโทรศัพท์ของโฮมเขาบอกว่านี่มันดังนะ57 ครั้งแล้วนะวันนี้พอโฮมเห็นกล่องของขวัญเขาก็ขอตัวกลับไปที่ห้องตัวเองเปิดกล่องของขวัญออกมาเจอโทรศัพท์ของไอรีนส่งมาให้โฮมก็เลยโทรไปหาไมคอฟบอกว่าเดี๋ยวเราจะเจอไอรีนคืนนี้ไมคอฟบอกว่าเขารู้แล้วว่าต้องไปหาไอรีนได้ที่ไหนโฮมเขาหมายถึงพวกเราจะเจอศพของไอรีนคืนนี้แล้วที่โรงพยาบาลทั้งคู่มาดูศพศพของเธอเพิ่งส่งมาตรวจมันก็เลยยังไม่ได้รายละเอียดมากที่ศพเนี่ยโดนทุบหน้าสเละแทบจำไม่ได้โฮมก็เลยบอกให้เปิดดูทั้งตัวเลยพอเห็นทั้งตัวโฮมก็ว่าใช่คนนี้แหละไอรีนแล้วมอลลี่เธอก็ชอบโฮมอยู่ไงและคนที่ตายนี่มันเป็นใครทำไมโฮมดูตรงส่วนตัวแล้วก็บอกได้ว่าเธอเป็นใครไมคอฟก็นั่นน่ะดิโฮมก็ออกมาสูบบุหรี่ทั้งที่ปกติแล้วเขาไม่เคยสูบบุหรี่เลยไมคอฟก็ถามว่าแล้วนี่รู้ได้ไงว่าไอรีนตายแล้วโฮมเล่าว่าเธอมีของบางอย่างอยู่ในครอบครองแล้วชีวิตเธอก็ขึ้นอยู่กับมันแต่ว่าเธอดันยอมทิ้งมันไปมันก็แสดงว่าเธอกำลังจะตายไมคอฟก็ถามว่าแล้วไอ้ของที่ว่าเนี่ยมันอยู่ไหนล่ะโฮมเขาก็ไม่ตอบเปลี่ยนเรื่องแล้วก็เดินหนีไปเลยไมคอฟก็ใช้ให้วสันต์ลองไปค้นที่ห้องของโฮมแต่ว่าก็ไม่มีใครเจออะไรเลยโฮมกลับมาที่บ้านเขาก็สังเกตได้แล้วก็บอกว่าหวังว่ารอบนี้คงไม่ค้นจนข้าวของเละเทะหรอกนะวสันต์ว่ากูว่าแล้วยังไงโฮมมันก็ต้องรู้ว่าเราไปค้นห้องมันแล้วหลังจากที่ไอรีนตายโฮมก็เล่นแต่ดนตรีเพลงเศร้าข้าวก็ไม่ยอมกินโทรศัพท์ที่เธอส่งมามันก็มีรหัสอยู่แต่ว่าแม้แต่โฮมเองก็ยังเดารหัสของเธอไม่ถูกโฮมก็ได้แต่นึกถึงเรื่องของไอรีนอย่างเดียวขนาดบล็อกที่วสันต์เป็นคนเขียนแล้วเว็บมันค้างเป็นเลข4ตัวโฮมเขาก็นึกว่าไอรีนเป็นคนแฮ็กเว็บนี้เข้ามาแล้วก็บอกใบ้รหัสกับเขาแต่ลองกรอกเลขดูมันก็ไม่ใช่แสดงว่าเว็บมันแค่เสียเฉยๆวสันต์ก็คิดว่าไอ้นี่มันเป็นเอามากเขาก็เลยมาถามป้าว่าโฮมมันเคยมีแฟนหรือเคยอกหักมาก่อนหรือเปล่าเพราะว่าดูจากอาการยังไงก็ใช่ป้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันใครจะไปรู้ว่าโฮมคิดอะไรอยู่วสันต์ก็จริงมันจะมีใครที่ไหนเดาใจโฮมได้เพราะวสันต์เดินออกมาจากบ้านมันก็มีผู้หญิงเดินเข้ามาทักเขาพอเป็นผู้หญิงสวยวสันต์ก็ชอบไงเธอบอกให้วสันต์ไปที่ที่หนึ่งเขาก็เซ็งเลยนึกว่าผู้หญิงสนใจแต่ว่านี่ไมคอฟส่งเธอมาใช่ไหมทีหลังบอกให้ไมคอฟโทรมาก็ได้เขานั่งรถมาที่ตึกร้างที่หนึ่งระหว่างเดินวสันต์ก็บ่นว่าพวกเราเนี่ยไปเจอกันที่อื่นก็ได้ทำไมต้องลึกลับขนาดนี้เชอร์ล็อคโฮมเนี่ยไม่ตามเข้ามาหรอกเธอบอกว่าให้วสันต์เดินเข้าไปในนั้นได้เลยผู้หญิงคนนี้เธอก็โทรรายงานตามที่คุณพูดเลยวสันต์คิดว่าไมคอฟเป็นคนสั่งพอวสันต์มาเจอคนที่เขาต้องมาเจอเขาก็อึ้งเพราะว่าไอรีนมาอยู่ที่นี่ได้ไงที่จริงไอรีนต้องตายไปแล้วไม่ใช่หรือไงโฮมเป็นคนไปดูศพด้วยตัวเองและผลตรวจ DNA ก็ยืนยันแบบนั้นไอรีนก็บอกว่าเรื่องนั้นมันก็สามารถหลอกกันได้เพราะว่าเธอเนี่ยจำเป็นต้องหายตัวไป วัตสันก็ถ้าหายตัวไปแล้วจะมาเจอเขาทำไมอ่ะเธอบอกว่าเธอทำพลาดไปนิดนึงก็คือดันส่งของไปให้โฮมก็เลยอยากจะได้โทรศัพท์เครื่องนั้นคืนมาก็เลยอยากให้วัตสันเนี่ยช่วยกลับไปเอาให้ทีทั้งหมดมันก็เพื่อความปลอดภัยของโฮมเองวัตสันบอกว่าเขาไม่ช่วยและเขาก็จะเอาเรื่องที่ไอรีนยังไม่ตายไปบอกโฮมด้วยเพราะว่าไอรีนเนี่ยทำให้โฮมแปลกไปไอรีนบอกว่าเธอแค่ส่งข้อความไปหาโฮมเองอย่างเช่นข้อความฉันชอบหมวกของคุณคืนนี้ไปกินมื้อค่ำกันอะไรประมาณนี้เองแต่ว่าโฮมไม่เคยตอบอะไรกลับมาเลยวัตสันบอกว่าก็คุณให้ท่าโฮมไงแล้วปกติเนี่ยโฮมจะตอบทุกเรื่องเพราะว่าเขาต้องเป็นคนจบบทสนทนาทุกครั้งแค่ขอให้ได้พูดปิดท้ายก็พอไอรีนก็คิดว่างั้นเธอก็เป็นคนพิเศษของโฮมมาดิวัตสันเขาก็ไม่รู้แต่ว่าก็ไม่แน่เธอก็เลยส่งข้อความไปหาโฮมบอกว่าตอนนี้เธอยังไม่ตายเรามากินมื้อค่ำกันแล้วทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ของโฮม เพราะว่าโฮมเขาแอบตามหมอวสันต์มาพอรู้ความจริงว่าไอรีนยังไม่ตายก็ทำเอาซะโฮมทำตัวไม่ถูกเลยแต่พอเขากลับมาที่บ้านเขารู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไปมันมีรอยที่ประตูพอเข้ามาในบ้านมันก็มีของวางทิ้งไว้แล้วมันก็มีรอยตรงทางเดินรอยตรงกำแพงเหมือนรอยเล็บจิกเขารู้ทันทีว่ามีคนบุกเข้ามาในบ้านแล้วก็จับป้าฮัสสันไว้ข้างบนพอเข้ามาก็เจอแก๊งเดิมพวกนักฆ่าจากอเมริกาแล้วที่พวกนั้นมาที่นี่เพราะคิดว่าโฮมมีโทรศัพท์ของไอรีนโฮมก็โอเคได้เลยแต่ว่าต้องให้ลูกน้องออกไปก่อนเพราะว่ามันจะทำให้ห้องนี้ดูเหมือนว่ามีคนโง่มากเกินไปแล้วก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยขับรถออกไปเลยไม่งั้นก็จะไม่ยอมบอกที่อยู่ของโทรศัพท์อันนั้นนักฆ่าก็ทำตามที่โฮมสั่งเพราะเขาคิดว่าโฮมน่าจะทำอะไรไม่ได้เขาบอกให้ลูกน้องออกไปรอด้านนอกทีนี้นักฆ่าก็ไปตรวจสอบโฮมดูว่ามีของอะไรหรือเปล่าเขาก็เอาสเปรย์มาฉีดใส่หน้าแล้วก็เอาหัวโขกจนสลบวสันต์ก็กลับมาพอดีพอเข้ามาเขาก็เจอนักฆ่าโดนจับมัดไว้แล้วก็ถามว่านี่มันเรื่องอะไรกันโฮมบอกว่าไอ้คนนี้มันทำร้ายป้าฮัสสันเขาบอกให้วสันต์พาป้าลงไปด้านล่างแล้วก็ดูแลเธอด้วยเดี๋ยวเรื่องทั้งหมดเขาจะอธิบายให้ฟังทีหลังโฮมโทรหาสารวัตรเลซาร์บอกให้มาที่นี่หน่อยมีคนบุกเข้ามาในบ้านของเขาแล้วก็ให้ส่งตำรวจที่โง่น้อยที่สุดมาที่นี่แล้วก็อย่าลืมเอารถพยาบาลมาด้วยไอ้คนที่บุกบ้านเขามันน่าจะเป็นพวกหัวขโมยแต่ว่ามันทำตัวเองบาดเจ็บนักฆ่าก็รู้แล้วว่าเหมือนตัวเองจะซวยโฮมบอกว่าหัวขโมยมันตกจากหน้าต่างจนซี่โครงหักกะโหลกก็น่าจะร้าวด้วยมั้งวสันต์มาทำแผลให้ป้าแต่ว่าเอ๊ะอะไรแวบๆเพิ่งร่วงลงไปสารวัตรก็มาถึงที่เกิดเหตุเขาถามว่าไอ้หัวขโมยมันตกหน้าต่างมากี่รอบเนี่ยโฮมบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยสารวัตรเลยไม่ได้นับว่ามันตกมากี่รอบวสันต์คิดว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นก็เพราะมือถือของไอรีนดูดิป้าเธอช็อกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแค่ไหนและไอ้มือถือต้นเหตุเนี่ยมันอยู่ที่ไหนป้าบอกว่าอยู่ที่เธอนี่แหละเธอแอบหยิบออกมาก่อนเพราะว่ากลัวพวกนักฆ่าจะค้นเจอตอนนั้นตกใจแทบแย่วสันต์ก็เอาคนปกติทั่วไปเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันต้องลนจนคิดอะไรไม่ออกไม่ใช่หรือไงทั้งคู่มาคุยกันในมือถืออันนั้นมันมีอะไรมากกว่ารูปโป๊ของคนสำคัญใช่ไหมแล้วไอรีนคนที่เราคิดว่าน่าจะตายไปแล้วก็ดันกลับมามีชีวิตอีกแล้วโฮมจะทำยังไงต่อจะไปเจอเธอหรือเปล่าโฮมก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาก็เอามือถือมาเอ็กซเรย์ดูโฮมก็นึกขึ้นมาได้ว่าหรือว่าที่เธอส่งโทรศัพท์มาที่บ้านของเขา รหัสของโทรศัพท์อาจจะเป็นบ้านเลขที่ของเขาก็ได้พอลองกรอกดูแต่ว่าก็ไม่ใช่อยู่ดีจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายเดือนโฮมกลับมาที่บ้านตามปกติมันก็เหมือนจะมีคนบุกมาที่บ้านของเขาเข้ามาดูที่ห้องนอนเจอไอรีนนอนหลับอยู่เธอมาที่นี่เพื่อมาเอามือถือแล้วที่ไอรีนแกล้งตายเพื่อหลอกพวกนักฆ่าแต่ว่ามันก็ได้ผลอยู่พักหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ความลับมันดันแตกแล้วเธอก็เลยจะมาเอามือถือเครื่องนั้นเพื่อเป็นหลักประกันแล้วไม่แน่พวกนั้นก็อาจจะตามจับตาดูโฮมอยู่ก็ได้วสันต์บอกว่ามือถือไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกพวกเราฉลาดพอโฮมคิดว่าถ้านักฆ่ามาจับตาดูเขาจริงมันก็ต้องรู้ว่าเขาเอาโทรศัพท์ไปฝากที่ตู้นิรภัยของธนาคารเมื่อหลายเดือนก่อนเพราะงั้นเราคงเดินเข้าไปเอาโทรศัพท์เฉยๆไม่ได้วสันต์เสนอวิธีนี้งั้นก็ให้มอลลี่ไปเอาให้จากนั้นก็ส่งต่อให้เครือข่ายคนจรจัดของโฮมแล้วก็เอามือถือมาทิ้งไว้ที่ร้านกาแฟจากนั้นก็ให้ใครสักคนขึ้นเอามาให้เราโฮมก็โหแจ๋วมากเป็นแผนที่ระวังตัวดีมากเลยโฮมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโชว์วสันต์ก็เอ้าโทรศัพท์อยู่นี่แล้วมึงไม่บอกตั้งแต่แรกตอนนี้ประเด็นคือไอรินจะเก็บข้อมูลอะไรไว้ในโทรศัพท์กันแน่ทำไมทุกคนถึงได้ตามล่ามันลองบอกมาคร่าวๆได้ไหมไอรีนบอกว่ามันก็เป็นพวกรูปภาพข้อมูลที่มีประโยชน์อะไรทำนองนี้แหละเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวไงแต่เธอไม่ยอมบอกว่าเอาข้อมูลพวกนี้มาได้ยังไงผมคิดว่างั้นมันก็มีข้อมูลบางอย่างที่ไอรีนได้มาอันตรายเกินกว่าจะใช้ป้องกันตัวเธอก็เลยถูกตามล่างั้นใช่ไหมเธอก็บอกว่าใช่แต่ว่าเธอเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรโฮมสั่งให้บอกรหัสมาเธอก็ไม่บอกเขาก็เลยส่งโทรศัพท์ให้เธอไปกดรหัสเองมันก็เข้าแผนของโฮมทันทีที่เธอกดรหัสฟังจากเสียงโฮมก็รู้เลยว่าเธอกดปุ่มไหนบ้างรหัสเป็นเลข1058แล้วไอ้เครื่องที่ส่งให้เธอมันเป็นเครื่องปลอมที่โฮมสั่งทำขึ้นมาเครื่องจริงมันถูกซ่อนไว้อยู่เขาเอาโทรศัพท์มากดรหัสแต่ว่ามันก็เข้าไม่ได้ที่ไอรินกดรหัสเมื่อกี้มันก็แค่รหัสปลอมเธอบอกว่าเธอแค่จับโทรศัพท์ก็รู้แล้วว่ามันเป็นของปลอมมันไม่ใช่เครื่องจริงๆของเธอโฮมก็ชมว่าเธอเนี่ยฉลาดใช้ได้เลยเธอก็ชมโฮมเหมือนกันว่าโฮมเนี่ยเก่งดีวสันต์ก็เอคู่นี้มันจะได้กันหรือเปล่าวะเขาแนะนำว่าทั้งคู่มีลูกกันให้ตั้งชื่อว่าเฮมิดแล้วกันกลับมาเข้าเรื่องกันต่อไอรีนเธอเล่าว่ามีคนหนึ่งของกลาโหมไอคนนี้ชอบขี้โม้และเขาก็โม้ว่าอีเมลนี้กู้โลกได้ไอรีนก็เลยแอบถ่ายรูปไว้ข้อความมันก็เขียนว่า007ยืนยันการจัดสรรแต่เธอก็ไม่เข้าใจความหมายของมันหรอกเคยขอให้นักถอดรหัสระดับประเทศช่วยถอดแล้วแต่ก็ถอดไม่ได้แต่ว่าโฮมเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าถ้าทำได้นี่คือชนะใจสาวได้เลยนะโฮมก็ใช้เวลาคิดแค่แป๊บเดียวก่อนที่วัตสันจะวางแก้วด้วยซ้ำแล้วก็ก่อนที่ไอรีนจะหอมแก้มเขาเขาก็ถอดรหัสได้แล้วโฮมบอกว่ามันจะมีเครื่องบิน747ออกจากฮีทโธรวันพรุ่งนี้ช่วงตอนเย็นตอน 6:30 นเดินทางไปที่บัลติมอร์แล้วก็อย่างที่ไอรีนพูดอีเมลนี้เหมือนจะกู้โลกได้จริงแต่ก็ไม่รู้จะกู้โลกได้ยังไงขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งทั้งคู่ก็ทำหน้างงแล้วไอ้เที่ยวบินที่โฮมบอกมันเกี่ยวอะไรกับรหัสนี้โฮมบอกว่านี่มันไม่ใช่รหัสอะไรทั้งนั้นมันเป็นตำแหน่งเก้าอี้ของเครื่องบินอย่างแรกเลยมันไม่มีตัวอักษรต่อจากตัว K เพราะว่าความกว้างของเครื่องบินมีจำกัดตัวเลขมันปรากฏแบบไม่มีลำดับแต่ว่าตัวเลขมันมีการแสดงให้เห็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินอย่างที่นั่งครอบครัวที่นั่งของคู่รักแล้วมันก็มีแค่เครื่องบินขนาดไซส์จัมโบ้เท่านั้นที่ขนาดเครื่องบินจะกว้างเกินที่จะใช้ตัว K แล้วแถมดูจากรหัสตัวเลขมันมีตัวเลขแถว 13 ไอ้เลขนี้มันเป็นเลขอัปมงคลสายการบินนี้ไม่ได้ตัดเลขนี้ออกแสดงว่าสายการบินนี้ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แล้วก็หมายเลข 007 ทำให้ช่วยตัดได้อีกหลายสายการบินก็เลยคิดว่าสายการบินนี้เป็นของอังกฤษแล้วก็ดูจากที่ไอรีนโดนกดดันหนักมากเที่ยวการบินเดียวที่เข้าเกณฑ์ทั้งหมดจะออกเดินทางในอีก1อาทิตย์ก็คือเที่ยวบินที่ออกเดินทางจากฮิตโทไปบัลติมอร์ตอนประมาณ 6:30 นจบแล้วก็สุดท้ายเลยอย่าชมว่าเขาเก่งเพราะว่าวัสันเนี่ยมันชมบ่อยมากแล้วจนไม่รู้จะหาคำไหนมาชมแล้วเนี่ยไอรีนบอกว่าอยากจะจับโฮมปล้ำซะที่นี่เดี๋ยวนี้เลยโฮมให้วัสันเช็คตารางเที่ยวบินว่าถูกต้องตามที่เขาพูดหรือเปล่าวัสันก็เดี๋ยวเช็คให้เลยโฮมพูดถูกมันมีเที่ยวบินตามที่ว่าจริงๆโฮมก็เดี๋ยวนะทำไมเที่ยวบิน007ทำไมมันคุ้นๆไอรีนเธอแอบส่งข้อความที่โฮมถอดรหัสได้ไปให้เมอริอาตี้เพื่ออะไรบางอย่างโฮมเขาก็นึกออกแล้วว่าเหมือนเคยได้ยินเรื่องเครื่องบินจากไหนไมคอฟพี่ชายของเขาเคยพูดเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินตอนที่มาหาเขาและไอจิมเมอริอาตี้มันก็เอาเรื่องที่โฮมถอดรหัสมาได้พิมพ์ไปหาไมคอฟไมคอฟก็ถึงกับไปไม่เป็นโฮมก็เริ่มเข้าใจเรื่องทั้งหมดขึ้นมาบ้างมันคล้ายกับเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งตอนสมัยสงครามโลกพวกสัมพันธมิตรรู้ว่าที่เมืองโคเวนทรีจะโดนทิ้งระเบิดและสาเหตุที่พวกสัมพันธมิตรรู้เพราะว่าพวกนั้นแกะรหัสของพวกเยอรมันได้แต่ว่าพวกเขาไม่อยากให้พวกเยอรมันรู้ว่าโดนแกะรหัสได้แล้วก็เลยยอมปล่อยให้เมืองโดนทิ้งระเบิดไปไอรีนเธอประทับใจในความหัวไวของโฮมเธอก็อยากจะปล้ำโฮมซะเหลือเกินโฮมก็เหมือนจะเล่นด้วยป้าฮัสสันเธอก็เข้ามาพอดีอดกันทั้งคู่เธอขึ้นมาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งจะขอเจอโฮมแล้วก็พาตัวโฮมไปที่สนามบินระหว่างเดินทางโฮมบอกว่าจะมีระเบิดเครื่องบินโดยสารใช่ไหมแล้วรัฐบาลอังกฤษกับอเมริกาก็รู้กันแต่ว่าแทนที่จะเปิดเผยพวกนั้นเลือกปล่อยให้ระเบิดเครื่องบินทิ้งมันก็เหมือนเรื่องสมัยสงครามโลกเป๊ะเลยรัฐบาลอังกฤษกับอเมริกาพวกนี้มันตั้งใจจะปล่อยให้คนตายแล้วก่อนจะขึ้นเครื่องบินโฮมเขาก็เจอนักฆ่าอเมริกาที่เขาโยนลงตึกเขาก็ถามว่าเป็นไงมั่งสบายดีไหมนักฆ่าคนนี้จริงๆแล้วเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของอเมริกาและเขาก็อยากยิงหัวโฮมมากเลยแต่ว่าโฮมเนี่ยรีบขึ้นไปด้านบนเถอะพอเขาขึ้นมาก็เจอศพอยู่บนเครื่องบินเพียบเลยไมคอฟก็เดินมาหาโฮมเรื่องทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลเป็นคนวางแผนไว้เองเพราะว่าต้องแก้ปัญหาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบสมัยสงครามโลกแล้วนี่ก็คือวิธีแก้ปัญหาพวกเขาไปรวบรวมศพมาจากทุกที่โฮมก็เริ่มเข้าใจแล้วแล้วพอเที่ยวบินนี้ขึ้นบินมันก็จะระเบิดกลางอากาศส่วนถามว่าใครขับเครื่องบินสมัยนี้มันมี autopilot ระบบขับเครื่องบินอัตโนมัติพอเครื่องบินระเบิดไอ้ผู้ก่อการร้ายมันก็จะเห็นว่าตัวเองทำสำเร็จแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีใครตายจริงไมคอฟบอกว่าเนียนไหมล่ะโฮมเนี่ยมองข้ามเรื่องเล็กน้อยก็เลยตามไม่ทันเองโฮมเขาก็เฮ้ยนึกขึ้นมาได้มันเคยมีคนมาขอให้โฮมช่วยเรื่องศพของญาติพวกเขามีทั้งเด็กที่มีคนไม่ยอมให้ไปเจอศพคุณตาที่ตายแล้วก็ทั้งคนที่รับเถ้ากระดูกของญาติมาแต่เขาก็รู้ว่านี่มันไม่ใช่เถ้ากระดูกของคนแต่โฮมกลับคิดว่าพวกนั้นมันเป็นคดีไร้สาระไมคอฟบอกว่าตอนนี้แผนพวกเขาล้มเหลวหมดแล้วแผนที่พวกเขาวางไว้เป็นเดือนเพื่อที่จะหลอกผู้ก่อการร้ายและผู้ก่อการร้ายมันก็รู้ข้อมูลเพราะเห็นเป็นแค่เสี้ยวเดียวของอีเมลเท่านั้นและคนที่ช่วยผู้ก่อการร้ายมันก็คือโฮมไอรีนเธอก็เดินเข้ามาเธอบอกว่าจริงๆแล้วโฮมเนี่ยอ่านไม่ได้ยากเลยผู้ชายมันก็เป็นเหมือนกันหมดตามตำราเป๊ะแค่ให้ความหวังสักนิดนึงทำให้เจ็บใจ ทำให้สูญเสียแล้วก็ทำให้ดีใจจากนั้นก็เอางานมาให้ทำแล้วผู้ชายมันก็ทำให้โดยที่แทบจะไม่สงสัยอะไรเลยโฮมก็บอกว่าอย่าเพ้อเจ้อดิมันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยไมครอฟก็ด่าโฮมเพราะว่าเรื่องที่ไอรีนพูดมามันก็จริงเขาถามว่าโฮมนายถอดรหัสเมลนั่นให้เธอไวขนาดไหนไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำใช่ไหมเพราะว่าแค่จะสร้างความประทับใจให้ผู้หญิงไงไอรีนก็พูดเสริมขึ้นมาอีกโฮมใช้เวลาไม่ถึง5วิด้วยซ้ำแล้วที่เธอมาที่นี่ก็เพราะว่าอยากจะคุยกับไมครอฟเธอมีข้อเรียกร้องอะไรบางอย่างเพราะว่าโทรศัพท์ที่เธอถืออยู่มีเรื่องอื้อฉาวสารพัดที่สามารถล้มรัฐบาลอังกฤษได้เลยทั้งคู่ก็มาทำข้อตกลงกันไมครอฟคิดว่าเขาน่าจะพอมีคนที่เปิดข้อมูลในโทรศัพท์อันนี้ได้ไอรีนเธอบอกว่าเรื่องนี้เธอพิสูจน์มาแล้วเธอให้มือถือเครื่องนี้กับโฮมมา6เดือนแล้วนะในโฮมเธอลองบอกพี่เธอไปซิว่าเจออะไรบ้างตอนที่เอ็กซเรย์มือถือมีชิ้นส่วน4ชิ้นอยู่ในเครื่องน่าจะเป็นน้ำกรดหรือไม่ก็ระเบิดถ้าพยายามแกะเครื่องแล้วก็ฮาร์ดไดรฟ์พังแน่ไมครอฟบอกว่าเอางี้โทรศัพท์เครื่องนี้มีรหัสปลดล็อกทางเราเนี่ยก็พอจะมีคนที่จะเอารหัสนั้นมาจากคุณได้ไอรีนบอกให้โฮมอธิบายต่อสิโฮมบอกว่ารหัสมันมี2ชุดชุดหนึ่งเอาไว้ปลดล็อกอีกชุดหนึ่งเอาไว้ทำลายฮาร์ดไดรฟ์ต่อให้ไมครอฟจะขู่ยังไงนายก็ไม่มีทางรู้ว่ารหัสที่ได้มาจะใช้เปิดเครื่องโทรศัพท์ได้หรือเปล่าไมครอฟคิดใหม่งั้นเอางี้เดี๋ยวเขาจะทำลายโทรศัพท์เครื่องนี้ทิ้งแล้วก็จะไม่มีใครได้ข้อมูลในนี้ไปเลยไอรีนก็แจ๋วถ้าอยากจะเอาชีวิตของคนอังกฤษมาเสี่ยงก็เอาเลยไมครอฟก็คิดไม่ออกแล้วว่าจะทำยังไงดีไอรีนเธอก็แนะนำให้ทำตามข้อเรียกร้องของเธอแล้วก็เรื่องแผนคุ้มครองเธอด้วยพอไมครอฟเห็นข้อเรียกร้องของเธอเขาก็ต้องคิดหนักเธอบอกให้ไมครอฟรีบไปปรึกษาหารือกับพวกที่มีอำนาจซะไมครอฟก็ชมเธอว่าเก่งดีเขาก็อยากให้คนของเขาเก่งแบบนี้บ้างจังไอรีนบอกว่าเธอก็ทำงานนี้คนเดียวไม่ได้หรอกเธอเนี่ยมีผู้ช่วยอาชญากรให้คำปรึกษาชื่อจิมเมเรียตี้เขาแนะนำวิธีปั่นหัวโฮมมาให้จิมเขาไม่เอาค่าจ้างด้วยซ้ำเขาแค่อยากเห็นเรื่องวุ่นวายก็แค่นั้นโฮมก็ทนฟังอยู่นานคุณนี่จะได้ใจเกินไปแล้วรู้สึกว่าไอรีนเนี่ยจะเล่นเกมนี้เพลินไปหน่อยแล้วก็จะได้ใจมากเกินไปแต่ว่าเธอเนี่ยดันมีความอ่อนไหวซะเองเธอก็ไม่เข้าใจอ่อนไหวอะไรเธอไปอ่อนไหวเรื่องอะไรนี่อย่าบอกนะว่านี่คิดว่าฉันชอบคุณอย่างนั้นเหรอนี่โฮมเอาอะไรมามั่นใจโฮมเขาก็เลยแสดงให้ดูเขาเคยวัดชีพจรของไอรีนมาก่อนแล้วมันก็เต้นแรงมากตอนที่โฮมอยู่ใกล้แถมม่านตาเธอก็ขยายและไอ้วัตสันเนี่ยมันชอบคิดว่าเขาเป็นคนติ่มๆเรื่องความรักแต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่มีอะไรเลยมันเดาง่ายมากเรื่องโทรศัพท์เนี่ยไอรีนจะเลือกเลขมั่วๆแล้วจะจากไปก็ยังได้แต่ว่าเธอก็ห้ามหัวใจตัวเองไม่ได้ละสิรหัสของโทรศัพท์ก็คือคำว่าเชอร์พออ่านรวมกันก็คือฉันคือเชอร์ล็อกโฮมทีนี้โฮมก็เอาโทรศัพท์ไปให้ไมครอฟเขาก็หวังว่าข้อมูลที่อยู่ในนี้จะชดเชยเรื่องที่เขาทำแผนของรัฐบาลพังได้แล้วทีนี้ไอรีนก็ไม่มีอะไรมาต่อรองแล้วและหลังจากนี้ก็ไม่รู้จะอยู่ได้นานไหมเพราะว่าเธอเองก็โดนตามฆ่าอยู่ไอรีนบอกว่าเธอคงไม่รอดเกิน6เดือนโฮมก็ไม่สนใจเวลาก็ผ่านไปหลายเดือนไมครอฟมาหาวัตสันเขาจะมาบอกเรื่องของไอรีนว่าเธอได้รับการคุ้มครองพยานด้วยแล้วก็ไปบอกโฮมว่าจะไม่ได้เจอเธออีกแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกเรื่องจริงก็คือไอรีนเธอตายแล้วโดนผู้ก่อการร้ายจับตัวที่กาลาจีเมื่อประมาณ2เดือนก่อนแล้วเธอก็โดนตัดหัววัตสันก็เดี๋ยวก่อนใช่เธอแน่หรือเปล่าเธอเนี่ยเคยแกล้งตายมาก่อนนะไมครอฟบอกว่ารอบนี้ตรวจละเอียดและคนที่มันจะหลอกเขาได้ก็มีแต่เชอร์ล็อคโฮมเท่านั้นแหละแต่ว่าโฮมก็คงไม่ได้ยุ่งกับเธอแล้วไมครอฟให้วัตสันตัดสินใจ ว่าจะบอกเรื่องจริง หรือว่าเรื่องโกหกกับโฮมวสันต์ก็เข้ามาคุยกับโฮมเรื่องของไอรีนโฮมบอกว่าอ๋อเธอกลับมาลอนดอนแล้วเหรอเขาก็ตัดสินใจบอกเรื่องโกหกบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ที่อเมริกาเข้าโครงการคุ้มครองพยานแล้วโฮมก็จะไม่ได้ไปเจอเธออีกโฮมก็เอ้าแล้วเขาจะไปเจอเธอทำไมแต่ว่าขอดูมือถือของไอรีนหน่อยหลังจากที่โฮมบอกรหัสของเธอได้หลังจากนั้นหลายเดือนไอรีนก็ส่งข้อความมาหาโฮมบอกว่าลาก่อนคุณโฮมย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อนตอนที่ไอรีนจะส่งข้อความมาหาโฮมเพราะว่าตอนนั้นเธอกำลังจะถูกฆ่าแต่พอได้ยินเสียงโทรศัพท์ เธอก็รู้ว่าโฮมมาช่วยเธอโฮมบอกว่าถ้าพูดว่าวิ่งให้รีบวิ่งหนีไปเลยสรุปไอรีนก็ยังไม่ตายแล้วตอนนี้เธอก็หายตัวไปซ่อนเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตรงนี้ใครที่เข้ามาดูจนจบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยแล้วใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเหมือนเดิมครับขอขอบคุณคนที่ donate เข้ามาทุกท่านมากๆด้วยคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ